ฮักนะจุบุจุบุจุบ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  เห็นไหม
เลิศเด้อ
ไม่ต้องถึงปากแบบนี้นึง พี่ต้องไปตีปากเดี๋ยวเขาลืมแปะ
เดี๋ยวขอโทษกันโอเคนะ
หนึ่งสองสาม
ฮักนะจุบูจุบู ปึ้
เรียกเออ
ง ฮักนะจุบูจุบู แล้วก็เอียงอีกว่ะ
ฮักนะ ฮักนะจุบุ
จุ
บุ จุบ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  เออเนาะจุบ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 เลยสิดีกว่า
อ่ะ
จุบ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 
เออ
มันละแก้มมันก่อน
เอาไป
จุบจุบจุบ
ไปแก้มแก้มซ้ายเอียงแก้มขวาเอียงนี่สิล่ะ
จุบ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 แก้มซ้ายอายขึ้นมาสิละมั้ง
อ้าย
เออจุบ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 
เอาไหม
หนึ่งสองสามฮักนะจุบุจุบุไปเลยเร็วฮักนะจุบุจุบุเออฮักนะจุบุจุบุจุบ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 
เออแล้วแล้ว
จุบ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 
จุบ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 
โอ้ไม่ฉันก็ไม่ต้องสั่งนี่แหม จุบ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 
จุบจุบ
นี่จุบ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 
อ่ะจุบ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 
หัวว่าที่ไหนว่าที่ไหน
อ่ะนี่อะไรเอามือเลย
ไม่นี่จุบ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 กระดกตะมือ
จุบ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 
บอก มาข่มจังหวะที่สู นี่จุบจุบ
อ่ะ จุ
จุบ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 เอ
โอเคโอเค
อ จุบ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 นั่นล่ะ
โอเค
หนึ่งสองสามฮักนะจูบูจูบู ฮักนะจูบูจูบูต้องเร็วเลย
เดี๋ยวไม่ไม่
ตามจังหวะมาเดี๋ยว
โอเค
ฮักนะจูบูจูบู ฮักนะจูบูจูบู ฮักนะจูบูจูบูจุบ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 
โอเคโอเคอ่ะ
หนึ่งสองสามฮักนะจูบูจูบูล็อกฮักนะจูบูจูบู ฮักนะจูบูจูบูจุบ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 
ไม่ทันว่ะ
บ่หันจำทางไง
โอเคโอเคโอเค
หนึ่งสองสามฮักนะจูบูจูบูเออ
เอาไหมไม่ไม่หนึ่งสองสาม
ฮักนะจูบูจูบูเก็บปึ้งฮักนะมันสิลงคำว่าฮักนะ
โอเค
ฮักนะจูบูจูบู
ฮักนะจุบบูจุบอ๋ออันนี้มันเฮ็ดยากกว่าเฮ็ดไม่ได้บอกเอาทำไม่ได้บอก
โอ้เจ้ายังไม่อยาก
มันบอก นี่จูบูจูบูยกเกียร์สิแม่ยกสิ ยกเบิ้ง
ฮักนะจุบบูจุบบู
นี่ บอยกไรขึ้นน้ำ ยกไรขึ้น
เออ
จูบู
ก็ยังสิบินนี่แม่
ซื่อ
เดี๋ยว ฮักนะ
ฝนตกบ่
จุบ
อืม
เออนะฮักนะ
จังหวะดันขึ้น
บูจุบบู
จังหวะดันขึ้นสิจูบูจูบู
อ่ะจุบบูจุบบู
เออแต่ว่าตั้งฉากแทน
โอเค
จูบู
จุบบูจุบบู
อืมนั่นได้ล่ะ
กลัวกลัวมันสิบิน
ฮักนะ
แล้วก็ฮักนะจุบบูจุบบู
จุบุจุบุ
อ่ะจุบุ
เบิ่งดากนี่จุบุจุบุ
ขี้เดียดดาก
จุบุ
อ่ะจุบุจุบุโอเค
คือนาริตาแห้งตาดี
หนึ่งสองสามฮักนะจูบูจูบูฮักนะจูบูจูบูฮักนะจูถึงแล้ว
เพื่อนป่ะ
ฮักนะจูบูจูบูมันที่ลงจังหวะเอง
เอามาเด้อ
หนึ่งสองสามฮักนะจูบูจูบูฮักนั่นคือเก็บ
โอ้เดี๋ยวไปไป
หนึ่งสองสามฮักนะจูบูจูบูฮักนะเอาคือบ่เก็บก่อน
โอเคโอเคเอามา
บูจูบู
เฮ้ย
ฮักนะ
โอเค
หนึ่งสองสาม